โค้ชคะพี่ไม่กล้าออกไม้เลยค่ะ อืม ไม่ได้เป็นแค่พี่คนเดียวหรอกจะบอกให้ คือบางคนเนี่ยเทรดเสียจนไม่กล้าเทรดเลยโดนแต่ เอส แอล เอส แอล เอส แอล เต็มไปหมดเลย ใช่ไหมทำยังไงแก้ยังไงดีอ่ะเรามาดูที่สาเหตุของปัญหาก่อนทำไมเราถึงเทรดเสียก่อน อืม บางทีมันเสียความมั่นใจเนาะเหมือนกับว่าอ่ามันเกิดความกลัวขึ้นแล้ว ใช่ไหมนี่เกิดความกลัวขึ้น ความกลัวเกิดจากอะไรบ้าง ความกลัวก็เกิดจากประสบการณ์อันเลวร้ายใช่ไหมเออประสบการณ์ไม่ดี อ่า ประสบการณ์ไม่ดีเนี่ยมันก็เข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเราใช่ไหมครับ หรือว่ามันก็ฝังอยู่ในหัวเรานั่นแหละว่ากลัวอะไรบ้าง กลัวว่าออกไม้ครั้งหน้าเนี่ยมันจะขาดทุนไง กลัวมันจะขาดทุนใช่ไหม กลัวว่าเฮ้ยครั้งหน้าเนี่ยเออราคาเนี่ยวิ่งมาแตะเส้นตรงนี้ละเออมันเด้งลง พอมาครั้งหน้าอีกปุ๊บเนี่ยไม่กล้า sell แล้วอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนะ ระบบอื่นก็เหมือนกัน พอมันมาปุ๊บไม่กล้ากลัวว่ามันจะทะลุขึ้นไปแล้วก็โดน เอส แอล ใช่ไหม นี่ไม่มั่นใจ สรุปก็ได้แต่นั่งดูว่าถ้าราคามันไปถูกทางเนี่ยเสียดายจังใช่ไหม หรือบางทีถ้าไปเข้านะซวย <laughs> วิ่งขึ้นไป เอส แอล อีกอะไรอย่างงี้นะครับ หรือว่าบางคนไม่มีระบบเทรดด้วยซ้ำครั้งนี้เทรดแบบนี้ ครั้งต่อไปมันมาอีก ตีแนวอย่างนี้ดีกว่า อืมเออเอาโซนนี้อ่าใช่ไหม พอรอบหน้าปุ๊บเปลี่ยนอีกเฮ้ยเอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่า <laughs> เต็มไปหมดเลยใช่ไหมทีนี้สับสนแล้วสุดท้ายแบบจอด เกิดอาการที่เรียกว่าจอด จอดก็คือ หยุดอยู่นิ่งๆก่อนเพราะทุกอย่างมันตีกันไปหมดเลย ไม่รู้จะเริ่มกลับมาเริ่มยังไงดีนะครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยที่ทำให้เกิดความกลัวจากประสบการณ์ไม่ดี ประสบการณ์ไม่ดีมาจากการที่เราไม่มีบันทึกการเทรดหรือว่าสถิติใช่ไหมยอมรับมาซะดีๆใช่ไหม <laughs> ไม่ทำบันทึกการเทรดใช่ไหมทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นนะครับพอเราไม่มีบันทึกการเทรดมันหมายความว่าเราอาจจะเทรดไม่เป็นระบบอืมใช่ไหมเทรดไม่เป็นระบบไหมพอเทรดไม่เป็นระบบมันก็เลยบันทึกการเทรดไม่ได้ถูกปะเพราะว่าทำแต่ละครั้งไม่ซ้ำกันเลยหรือพยายามจะทำซ้ำแล้วได้สามครั้งสามครั้งเลิกแล้วเปลี่ยนแล้วเออแล้วก็ไม่ได้บันทึกด้วยเราก็เลยไม่รู้ว่าอ้าวแล้วทีนี้แบบไหนกันแน่ที่มัน work หรือว่าครั้งที่มันโดน stop loss เนี่ยมันโดนเพราะอะไรครั้งนั้นเนี่ยเราดูครบหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกลับมาแก้ที่สาเหตุของปัญหาก่อนเนาะกลับไปเริ่มเช็คที่ระบบเทรดของเราก่อนอ่า ระบบเทรด เออ ระบบเทรดของเราก่อนว่าเวลาเราเปิดกราฟมาเนี่ย ข้อหนึ่งเนี่ย เรื่องโครงสร้างเนี่ย เราดูอะไรบ้าง อ่ะ แต่ละคนอาจจะใช้วิธีไม่เหมือนกันนะ แต่หาโครงสร้างก่อน อันที่สอง เราดูโครงสร้างแล้วเนี่ย เรารู้แล้วเทรนด์รู้แรงแล้ว สองเนี่ย เราจะหาโซนซื้อขายสำคัญเนี่ย แนวรับแนวต้าน โซนจะซื้อโซนจะขายเนี่ย ของแต่ละคนเนี่ย เราดูอะไร แล้วเราดูเหมือนกันทุกครั้งไหม เออ สาม เข้า สี่ ออก ใช่ไหม เนี่ย ระบบเสียหนึ่ง สอง สาม สี่ หรือใครจะมี ห้า หก ก็แล้วแต่ตาม step ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เนี่ย เขียนตรงนี้ออกมา เอากระดาษมา หรือเอา iPad มา เขียนออกมานะครับ เขียนออกมาถ้าใครอยู่ในคลาสเรียนหรือว่า เอ่อ เรียนส่วนตัวกันส่งการบ้านด้วยนะครับ ส่งตรงนี้มาให้ดูก่อน ก่อนอื่นใดก่อนจะทำอะไร ส่งระบบเทรดมาให้ดูก่อนว่าใช้อะไรกำหนด แต่อย่างน้อยในต้องมีสี่ข้ออ่ะ อืม ต้องมีสี่ข้อคือต้องมีโครงสร้าง ต้องมีโซนบริเวณซื้อขายสำคัญ ต้องมี อ่า จุดเขาเรียกว่า trigger การเข้าของตัวเองอ่ะ เข้าตอนไหน อ่า จังหวะไหนที่เข้า ใช้อะไรเข้า แล้วก็ออกยังไง วิธีการวางเนี่ย ถ้ามีครบตรงเนี้ย เราถึงจะเอาไปทำ อ่า เอาไป เอาไปเทรด เออ เอาไปลงมือเทรดนะครับ แล้วก็เทรดบวกด้วย risk management ไม่ใช่ R อ่ะ risk management นะครับ ใช้ความเสี่ยงที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจ เออ หรือจะ paper trade ก่อนนะครับ หรือจะ paper trade ก่อนก็ได้ หรือ demo ไม่แนะนำ ไม่อยากให้ demo เพราะว่าอารมณ์มันไม่เหมือนกัน มันไม่รู้สึกสัมผัสถึงการรอ การที่รู้สึกว่าจะเสียเงินจริงๆ ให้ใช้ เอ่อ ให้ใช้ risk per trade ดีกว่านะครับ ใช้ความเสี่ยงที่น้อยที่เรารู้สึกว่า เออ เสียแค่นี้ รู้ว่าจะเสียแบบ สิบ บาทอะ ยอมได้ ไม่กังวล ไม่ต้องเปิดกราฟมาดู ยอมปล่อยให้ถึง เอส แอล หรือ ที พี ได้ อ่ะ เอาให้ถึงจุดนี้ก่อนนะ พอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราถึงจะมาเก็บสถิติอย่างที่เคยดู อ่ะ ไปย้อนดูคลิปนะ การทำบันทึกการเทรดนะครับ ทำในแบบที่ตัวเองถนัดได้เลย ขี้เกียจก็ทำแบบขี้เกียจ <laughs> ทำเหมือน เหมือน เหมือนเรานี่แหละ ก็เก็บสถิติได้ อ่า เพราะฉะนั้นมันต้องมีระบบเทรดที่สามารถทำซ้ำได้ก่อน พอทำซ้ำได้ มันถึงจะเก็บสถิติได้ แล้วการที่เราใช้ความเสี่ยงไม่เยอะเนี่ย มันจะกำจัดความกลัวออกไป ทำให้เราถือถึง เอส แอล หรือ ที พี แล้วรอกราฟมันเฉลยไปต่ออีกสักพักหนึ่ง เราจะได้รู้ว่า อ๋อ ถ้าเราเข้าแบบเนี้ย มันให้ผลแบบนี้นะ แล้วถ้าทำซ้ำทำซ้ำเรื่อยๆเนี่ย มัน work ไหม แล้วก็อย่าลืมปรึกษาโค้ชของตัวเองด้วย จะเรียนกับที่ไหนก็แล้วแต่ กับใครก็ได้ ก็ลองปรึกษาเขาดูนะว่าจูนระบบเทรดได้ไหม เออ พอเรามีสถิติปุ๊บ เรารู้แล้วว่าเรา มี win rate เนี่ย อ่า สมมุติว่าวิธีเนี้ยทำซ้ำเนี่ย ห้าหกข้อเนี้ยทำซ้ำไปเลยร้อยครั้ง เอ่อ มีเทรด setup มาร้อยรอบเนี่ย win อยู่ที่ประมาณแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สิบไม้แพ้หกชนะสี่ แต่ว่า อาร์ อาร์ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ อ่า ไม่เยอะมาก อ่า หนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสอง เท่า อืม หนึ่งถึงสอง เท่า ก็อยู่ในช่วงปกติเนาะ อาจจะมีแบบมาสามบ้าง หรือว่าอาจจะไป ศูนย์จุดเจ็ดจุดแปด บ้างในบางที ตกใจปิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า ได้ประมาณเนี้ย เราได้สถิติมาแล้ว พอเรามีสถิติแล้วเนี่ย เราจะรู้ใช่ไหม เราย้อนกลับมาข้างบนนี่ อืม มันจะย้อนกลับมาตรงนี้ ย้อนกลับมานี่เลย ย้อนกลับมาทำลายความกลัวทิ้ง ใช่ป่ะ เพราะว่าเราไม่กลัวแล้ว เรารู้แล้วว่าทุกครั้งที่เราเข้าเทรด เรามีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะเข้าเป้าถึง ที พี จากสถิติที่เราเก็บมาด้วยการใช้ระบบเทรดนี้ และความเสี่ยงประมาณนี้ ถูกไหม แล้วเวลาได้เราได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เท่า อ่ะ ผลรวมออกมาร้อยไม้เนี่ย เป็นกำไรไหม อืม หก อ่ะ ถ้าหก หกไม้ที่แพ้ใช่ป่ะ ก็คือ เอส แอล หก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ะ หก หกไม้ อืม ที พี สี่ไม้ สมมุติว่าได้สองแล้วกันเนาะ หกคูณหนึ่ง เท่ากับหก สี่คูณสอง เท่ากับแปด ผลรวม profit factor หรือว่าไอ้ตัวนั่นน่ะ บวกสอง ใช่ไหม หมายความว่าในระยะยาวเนี่ย ระบบเทรดเนี้ยก็สามารถทำกำไรได้ อืม ไม่งงนะ ไม่งงนะ สมมุติว่าหกไม้แพ้หนึ่งเท่า อ่า สี่ไม้เนี่ยชนะสองเท่าแล้วกัน มันก็แปดไง แปดลบหกก็เหลือสองไง ผลรวมก็เลยบวกเป็นกำไร จะใช้ lot size เท่าไหร่ก็คูณไปนะครับ อ่า แล้วทีนี้พอเราเริ่มมั่นใจขึ้นเนี่ย แล้วตอนนั้นเองเราก็จะอารมณ์ก็จะนิ่งด้วย เดี๋ยวเราก็ค่อยเพิ่มขนาดทุนก็ได้ หรือค่อยๆเพิ่ม lot size ขึ้นไปตามความมั่นใจเนาะ อันนี้ยังไม่รวมถึงเรื่องของการประเมินความเสี่ยงในแต่ละสถานการณ์นะ ก็ไปประเมินเอาว่าเดี๋ยวร้อยไม้ยังไงชำนาญอยู่แล้วล่ะ เราจะรู้แล้วว่าระบบเราอะเก่งกับตลาดแบบไหน หรือไม่เก่งกับตลาดแบบไหน เราอาจจะปรับ lot size แล้วก็บริหารความเสี่ยงเอาก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยวิธีกำจัดความกลัวเนี่ยมันเป็นกระบวนการในการแก้ที่ต้นเหตุแบบนี้ก่อน เออ ไม่ต้องอย่าไปหาทางลัด จะไปแบบว่าโดดไปหาระบบใหม่ก็ ก็เป็นอยู่ดี เพราะว่าไปใช้ระบบเทรดใหม่ เปลี่ยนเทคนิคใหม่ หาครูใหม่ ก็เหมือนเดิม เพราะว่าไม่มีสถิติ แล้วเราจะมั่นใจตัวเองได้ไงว่าระบบเทรดนั้นเราจะเทรดได้เหมือนเขาอะ เราจะใช้ได้เหมือนเขาไหม แล้วก็เราจะเข้าใจได้เหมือนคนอื่นเขาไหมล่ะ ถ้าเราไม่ได้ลองเองใช่ไหมครับ อ่ะ วันนี้เรามาแก้ปัญหาการเทรดเสียจนไม่กล้าเทรดเนาะ มีวิธีแก้นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีก็มาดูในนี้แหละ มีวิธีแก้ให้นะครับ ประมาณนี้เนาะ